สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel นะครับสำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาติดตามข่าวแนวคิดการทำอุโมงค์สาทรบางนา เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรนะครับ แล้วเราก็จะไปติดตามความคืบหน้าของโครงการ EEC นะครับ ซึ่งเป็นการเซ็นสัญญาระหว่างนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เพื่อทำนิคมอุตสาหกรรมเอ็กโค โครงการ EEC นะครับ ใครหลายๆคนบอกว่าเงียบนะครับ จริงๆ คึกคักตลอดเวลา รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับ เป็นรายงานข่าวจากข่าวนวัตกรรมขนส่งเดลินิว นายชยธรรมพรหมสอนปลัดกระทรวงคมนาคมได้เปิดเผยว่า ได้ร่วมประชุมกับนายจูฮอนจง ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงที่ดินโครงสร้างพื้นฐานและการขนส่งแห่งสาธารณรัฐเกาหลี เป็นประธานร่วมประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาการจราจรในเขตกรุงเทพครั้งที่ 1 ประจำปี 2564 ภายใต้บันทึกความร่วมมือด้านการขนส่งทางถนนระหว่างกระทรวงคมนาคมแห่งราชอาณาจักรไทย และกระทรวงที่ดินโครงสร้างพื้นฐานและการขนส่งแห่งสาธารณรัฐเกาหลี โดยมีนายวอนอิลโนอัครราชทูตที่ปรึกษาของสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทย นายพิศักดิ์จิตวิริยาวสินรองปลัดกระทรวงคมนาคม นายปัญญาชูพานิชรองผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งการจราจร รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสนข.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเมื่อวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมา ทางด้านนายชยธรรมได้กล่าวนะครับว่าที่ประชุมได้หารือในประเด็นต่างๆ โดยฝ่ายไทยมีประเด็นหารือ 5 ข้อดังนี้ 1. การแก้ไขปัญหาการจราจรบนถนนวงแหวนรัชดาภิเษกพระราม 9 อโศกพระราม 4 ช่วงถนนอโศกซึ่งมีสภาพจราจรติดขัดเป็นคอขวด 2. การจัดทำช่องทางเดินรถสำหรับรถโดยสารประจำทางบริเวณเกาะกลางถนนพระราม 4 เพื่อส่งเสริมการใช้รถโดยสารสาธารณะมากกว่ารถยนต์ส่วนบุคคล เพื่อลดปัญหาการจราจรบนท้องถนน 3. การก่อสร้างอุโมงค์ใต้ดินลอดแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงสาทรถึงบางนานะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจร 4. การนำเทคโนโลยี AI นะครับหรือปัญญาประดิษฐ์มาช่วยบริหารจัดการแก้ไขปัญหาการจราจร เช่น ปริมาณการจราจร ความหนาแน่น และแถวคอย 5. การแก้ไขปัญหาการจราจรบนโครงข่ายทางพิเศษในกรุงเทพ นายชยธรรมกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าส่วนฝ่ายเกาหลีมีประเด็นหารือ 3 ข้อดังนี้ได้แก่การนำร่องการปรับปรุงการบริหารการจัดการการจราจรบริเวณถนนอโศกและอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ 2. การก่อสร้างอุโมงค์ใต้ดินลอดแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงสาทรถึงบางนาเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรและ 3. ระบบเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติเพื่อบริหารจัดการบริหารการจราจรที่เข้าสู่พื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งการประชุมในครั้งนี้นะครับนับเป็นก้าวสำคัญในการร่วมกันสนับสนุนการแก้ไขปัญหาการจราจรในเขตกรุงเทพระหว่างไทยและสาธารณรัฐเกาหลีรวมทั้งเป็นการกระชับความร่วมมือและสานต่อความสัมพันธ์อันดีในด้านโครงสร้างพื้นฐานและการคมนาคมขนส่งระหว่างหน่วยงานของทั้งสองฝ่ายโดยกำหนดการประชุมครั้งต่อไปในเดือนพฤษภาคมนี้ นายชยธรรมยังได้กล่าวต่อนะครับว่านายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้ลงนามในบันทึกความร่วมมือด้านการขนส่งทางถนนกับนายคิมฮอนมีรัฐมนตรีที่ดินโครงสร้างพื้นฐานและการขนส่งแห่งสาธารณรัฐเกาหลีเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2563 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกำหนดขอบเขตและหลักการสำคัญของความร่วมมือในด้านการขนส่งทางถนนตลอดจนการพัฒนาแผนงานและโครงการด้านการขนส่งทางถนนที่ฝ่ายไทยและฝ่ายเกาหลีมีความสนใจร่วมกัน โดยขอบเขตความร่วมมือนะครับครอบคลุมโครงการต่างๆได้แก่ 1. การแก้ไขปัญหาการจราจรในเขตกรุงเทพ 2. ระบบเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติ 3. โครงการทางด่วนใต้ดิน 4. โครงการพัฒนาจุดพักรถ 5. ระบบขนส่งอัจฉริยะสำหรับการขนส่งทางถนน 6. ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์และ 7. การพิจารณาขอบเขตความร่วมมืออื่นๆเพื่อส่งเสริมความร่วมมือภายใต้โครงการต่างๆของกระทรวงคมนาคมและการส่งเสริมการร่วมลงทุนจากภาคเอกชนซึ่งทั้งสองประเทศจะได้แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์ในด้านการวิจัยการพัฒนาเทคโนโลยีรวมทั้งการพัฒนาองค์ความรู้และบุคลากรซึ่งจะช่วยเพิ่มศักยภาพในการพัฒนาระบบการขนส่งทางถนนของประเทศไทย เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นความคืบหน้าของโครงการ EEC เป็นรายงานข่าวจากผู้จัดการออนไลน์นางสาวสมจินพิลึกผู้ว่าการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ.ได้เปิดเผยว่าการเซ็นสัญญาร่วมดำเนินงานระหว่างกนอ.และบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนเพื่อจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมเอ็กโกจังหวัดระยองในพื้นที่เทศบาลเมืองมาบตาพุดอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองพื้นที่โรงไฟฟ้าระยองเดิมนะครับบนพื้นที่ 121 ไร่ ซึ่งคาดว่าจะใช้ระยะเวลาพัฒนาพื้นที่ระบบสาธารณูปโภคและสิ่งอำนวยความสะดวก พร้อมจะเปิดให้บริการได้ภายใน 2 ปี โดยเมื่อเปิดดำเนินการแล้วประเมินว่าจะก่อให้เกิดมูลค่าการลงทุนประมาณ 16,840 ล้านบาท เกิดการจ้างงานเพิ่มประมาณ 4,210 อัตรา ซึ่งนิคมอุตสาหกรรมเอ็กโกจังหวัดระยองนะครับ ถือเป็นโครงการที่สนองต่อนโยบายการพัฒนา EEC ของรัฐบาล โดยมุ่งในกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมาย S-Curve และ New S-Curve นะครับ ได้แก่ยานยนต์แห่งอนาคต อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ หุ่นยนต์ การบินและโลจิสติกส์ รวมถึงการแพทย์ครบวงจรและเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพ สำหรับโครงการนิคมอุตสาหกรรมเอ็กโกจังหวัดระยองนะครับ ได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ที่มีอยู่เดิม ซึ่งมีความพร้อมของระบบสาธารณูปโภคต่างๆนะครับ เช่น ท่อส่งก๊าซธรรมชาติ ท่อน้ำดิบ สายส่งและสถานีไฟฟ้าแรงสูงเป็นต้น รวมถึงมีศักยภาพด้านทำเลที่ตั้ง ซึ่งมีเครือข่ายเส้นทางคมนาคมที่มีศักยภาพ และอยู่ในบริเวณที่สามารถใช้ประโยชน์จากโครงสร้างพื้นฐานของ EEC ได้ ซึ่งเอื้อประโยชน์ต่อการลงทุน ในขณะเดียวกันยังสร้างโอกาสให้บริษัทในการพัฒนาต่อยอดธุรกิจพลังงานที่เกี่ยวเนื่องอาทิเช่น ระบบโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ การผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาและแบบลอยน้ำและนอกจากนี้นะครับ บริษัทยังมองเห็นโอกาสร่วมลงทุนกับพันธมิตรที่ทำธุรกิจทางด้านพลังงานอัจฉริยะ ซึ่งจะเข้ามาลงทุนในนิคมในอนาคตอีกด้วย เช่น โรงงานผลิตแบตเตอรี่ หรือระบบกักเก็บพลังงานรวมทั้งการจัดตั้งศูนย์ Data Center ในพื้นที่โครงการเป็นต้น ผู้ว่าการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ ได้เปิดเผยว่าการเซ็นสัญญาร่วมดำเนินการระหว่างกนอ.และบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน เพื่อจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมเอ็กโกจังหวัดระยองคาดว่าจะใช้ระยะเวลาพัฒนาพื้นที่ ระบบสาธารณูปโภคและสิ่งอำนวยความสะดวก พร้อมเปิดให้บริการได้ภายใน 2 ปีซึ่งการพัฒนาโครงการนะครับ บริษัทได้มีการออกแบบภายใต้แนวคิดเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศโดยจัดให้เป็นพื้นที่สีเขียวและพื้นที่แนวกันชนเชิงนิเวศ หรือ Eco Belt นะครับ รอบพื้นที่โครงการ และนำน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้ว มาปรับปรุงคุณภาพและนำไปใช้ประโยชน์ภายในโครงการ เพื่อลดการอัตราการระบายน้ำทั้งออกนอกพื้นที่และการใช้พลังงานทดแทนอีกด้วย ทั้งนี้รายงานการวิเคราะห์และผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมหรือ EIA นะครับ ได้รับความเห็นชอบจากสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจะเข้าสู่กระบวนการจัดสรรที่ดินและขออนุมัติผังแม่บท ซึ่งคาดว่าจะเปิดดำเนินการได้ในปี 2565 ครับและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆทาง UpFuture ในคลิปต่อๆไปขอบพระคุณมากครับ